เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับ
พี่บูมถือปืนไปเลยพี่ อ๋อด่านนี้เองแทน
hazard level B เลยนะ
ใส่เสื้อกันทัศน์แล้วไม่กลัว
ใช่
ไอ้นี่อันที่พี่ซุงเขาโดดลงมาแล้วเขาเจอหมาสามสี่ตัวมาแล้วเขาก็สิ้นหวังอะ
ใช่ นี่แหละ
ความสิ้นหวังมันเกิด <coughs> มันมีเสื้ออีกหลายตัวเลยนะแทน มันมีปลาทองด้วยนะตัวทองตัวละห้าสิบบาทซื้อปะ
ปลาทอง
เออ
เอามาเลี้ยงอะนะ
น่าจะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันทำอะไร
นี่น่าสนใจดีนะพี่ เลี้ยงปลาทองกัน
พี่ว่ามันคงจะเป็นโหลแก้วง่วนหนึ่งอะ
เข้าเลยไหม
มาเลย มืดจังวะ
เจอของเลย
อืม
เฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนกับสัตว์
เฮ้ยของ
แบบตัวแมลงอะไรมันขยับรูปอะ
อืม อยู่บนหัวเราวะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นพี่
บีบเล่นเยอะพี่ เดี๋ยวมีตัวอะไรมาหาเราพี่
<laughs> เดี๋ยววางไว้ตรงเนี้ย
เอาไปวางไว้ข้างนอกเถอะพี่ เชื่อผม
ตัน
ตัน ตัน
โดด
ต้องโดดข้าม
โอ้ได้โดดแน่เลยวะ ไปเลย
ตัน
อย่างนี้
ทางเดียวนะทางซ้ายเลย
อะไร
ขวาก็ตันเหรอ แล้วเสียงเสียงกับระเบิด มีเสียงกับระเบิดระวังป้อมปืนด้วย
โอ้ป้อมปืนอยู่นี่
พี่ภูมิกับระเบิดเดี๋ยวหน้าพี่ทางซ้าย
ไหนวะ ไปได้แล้ว
ไม่ชอบด่านที่มีป้อมปืนเลยว่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะเมื่อกี้ข้างหน้า
แมลงเหรอ
ไหน
สักกันเตรียมเลยนะ ไม่ใช่ยิงพวกผมนะ ยิงมันนะพี่
กลัวระเบิดมากเลยแทนนำดิ <coughs> มองไม่เห็น
เฮ้ยระเบิด ระวัง
มีของ อะไรคือลาดแอควะ
สองอันเลยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยของในฝั่งนู้น
แฟดพี่แฟดแบงป่ะเมื่อกี้มันเขียนอะ ใช่มันคือแฟดระเบิดแฟด
ไหน เปิดไฟละมามา
มืดมากที่เนี่ยมืดเลยขนาดนี้เนี่ย
ตรงไหนเนี่ยแฟลช
เก็บไปแล้วมีใครเก็บไปแล้ววะ
อ๋อที่ผมถือเนี่ยนะแฟลช
ไม่มี
อืม
แบบ ดีไอ
homemade
วาย อ่ะ
ใช่มันเป็นมันเป็นแบบเดียวไว้
homemade <laughs> ใช่ handmade พี่
เป็น handmade
ไม่มีอะไรถอยเลย
แล้ว แล้วเราจะกลับกัน
มีของใหญ่
เราจำทางกลับได้อยู่ใช่ไหมที่จำผมจำได้อยู่
เอาละเรียบร้อยแล้วทางกลับไปไม่รู้อ่ะ
เราจะกระโดด เราจะกระโดดข้ามปะเนี่ย
เราต้องน่าจะโดดข้ามเหรอพี่
ข้ามพี่ข้าม
คือของหนักนี่นะ เดี๋ยวออกตรงนี้แล้วตรงไปเลยตรงระเบิดสองอันนะ
ได้พี่
ทางนี้ทางนี้
แต่ทางนั้นที่ไหนอะทางนี้พี่ระเบิดสองอัน
ตรงไปเลยตรงไปเลยไปเลยนี่นี่
เฮ้ยมันมีของป่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เราเราออกไปเลยไปเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะถึงทางที่เรามาไว้ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยใจเย็นดิ
แทนส่องไฟพวกพี่
<laughs>
มองไม่เห็นจริงว่ะ
เฮ้ยเฮีย
<laughs> หวาดเสียวแล้วกัน ไปเก็บของ
สามโมงโอเค อ่าเต็มอ่ะ
ไปไปไป
โอเค
ไป เฮ้ยเราได้น้อยอยู่เลยเนี่ย
แล้วทำไมเราไม่ใช้ jetpack กันเลยอะ
เฮ้ยตัวโกเลมโกเลมอยู่ทางซ้ายไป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 
โอ้ยชิบหายละตัวเฮียนี่หลบยังไงเนี่ย เฮ้ยเรารับนี่ได้นี่ เฮียโกเลมอยู่ข้างหน้า
ทำไมเหมือนแถวย่านก็มีวะพี่
ใช่มีตัวหนึ่ง หน้าหลังเนินเนี่ย ใช่เจอละ แล้วยานเราไปทางไหนวะ
แล้วพี่บูมอ่ะพี่บูมมาหายไปไหน
พี่บูม พี่บูมไปยานแล้วยังวะ แล้วหนึ่งมันต้องไปทางนี้ปะ
ใช่ใช่มันต้องไปทางนั้นเนี่ย ข้างหน้านั่นแหละ มาเห็นกูอะไรตอนนี้
พี่บูมไม่รอดแล้วปะเนี่ยพี่บูมเขาพยายามเดินมาอยู่ มันกินซากแทนไปแล้วอะไม่เหลือเลยอะไม่เหลือเลยเลย <coughs> พี่บูมมันจะรอดไหม <laughs> จะรอดไหมนะ เขาแอบอยู่ไหนเนี่ย พี่บูม พี่บูม พี่บูมแล้วพี่ จะตายแล้วพี่ พี่บูม วิ่งมาพี่ พี่บูม ลาก่อนพี่บูม มันหมดเวลามันมันมันก็ไปเอง ลาก่อนนะ มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่หลงทาง
ทำไมพี่บูมไปหลงสกไกลเลยพี่
<laughs>
ไกลไม่พอมืดด้วย
ไอ้เหี้ย ขวามี